สวัสดีครับบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อกับพาทีมงาน อ่าเครือวันจันทร์กระจ่างนะครับได้มาทำการแสดงอยู่ พระธาตุพังพวนครับ พระธาตุพังพวนนะครับ อยู่ จังหวัดหนองคายครับพี่น้องจังหวัดหนองคายครับก็เพิ่งมาฮอดมาถึงครับพี่น้อง เพิ่งมาฮอดมาถึงครับ ครับผม ขณะนี้ทีมงานเครือวันจันทร์กระจ่างนะครับ อ่าได้มาฮอดมาถึงนะครับ ได้มาฮอดมาถึงที่ทำการแสดงก็คือ อ่า พระธาตุพังพวนครับ พระธาตุพังพวนจังหวัดหนองคายครับผม อ่ามาแสดง ค่ำคืนนี้นะครับเริ่มทำการแสดงก็ประมาณหนึ่งทุ่มตรงโดยประมาณนะครับ ภาพเทียนอยู่นี่ก็ องค์ปู่ครับ องค์ปู่นาคราช องค์ปู่นาคราช ปู่เก่าแก่นะพี่น้อง ครับนี่ครับหมอลำเครือวันจันทร์กระจ่างก็ได้มากราบขอพรนะครับ องค์พระพุทธรูปองค์พระพุทธรูปเก่าแก่นะครับในเจดีย์เก่าแก่โบราณนะครับผม
อนุญาตเด้อปู่
ผู้ขาบ่าวเลาะฮ้านก็เพิ่งมีบุญตาครับมีบุญวาสนาได้มากราบไหว้ครั้งแรกในชีวิตครับ จะว่าเท่าปานนี้แหละครับผม <laughs> สถานที่สำคัญครับ มื้อนี้กันบ่ได้มาทำการแสดง มื้อแลงก็ คือสิบ่ได้แวะแล้วครับพี่น้องแถวหนองคายเฮาก็ได้ ครับผมผู้ใดเข้ามาชมมานี่ก็ ขอฝากติดตามนะครับเด้อกดไลค์กด Subscribe Subscribe นะครับผมเดี๋ยวหมอลำอ่าบ่าวเลาะฮ้านจะได้นำคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง แล้วก็ขอยุติไว้ก่อนครับผม สวัสดีครับ